Fyllebodar.
วันนี้ก็ มาเดิน ริมเลนะคะ ริมเล มาเดินริมเลยาม ฤดูใบไม้ร่วง อุ๊ย วัดแต่เด้ นั่น อุ้ยเจอเหมือนสตรอเบอรี่ป่าเลย เดี๋ยวพาเดินไปดูนะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ อ๋อ นึกว่าสตรอเบอรี่นะคะ ไม่ใช่นะคะ จำนึกชื่อไม่ออก เดี๋ยวจะบอกอีกที บรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่าเย็นๆ ตรงนี้น่าจะป้ายบอกว่า ห้ามกระโดดเล่นน้ำนะคะ เขากำลัง เล่นเรือใบนะคะตรงนี้ กลางน้ำ อุ้ยหนาวแทน ทรายเยอะนะคะ แต่ว่าทรายไม่เหมือน ทรายไม่ละเอียด เหมือนบ้าน ไม่สวยเหมือนบ้านเรา
Vill du bada?
ไหน
Men det är fint här.
เฮ้ย
Nej, får du gå hem? Ha, ha, ha.
ฮ่าฮ่า
Det är inte djupt.
อืม
Det är långgrund.
น้ำใสมากเลยนะคะ เฮ้ย ลงไปคงจะหนาวน่าดูฮ่า ยืนอยู่บนนี้ยังหนาวเลย Båtarna som stannar här.
Båtar.
Ja.
De har en egen kanal där.
อ๋อ
Du kan gå lite bakåt om du vill.
ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือนะคะ รอเรือพายไป อุ้ยวิวดีมากเลย
Vill du bo där?
ไหน ไม่อยู่หรอกมันแพง <laughs> แพงนะคะ แพง อยู่ใกล้แม่น้ำแพงนะคะสวีเดน โอ้ยอากาศดีมากเลยค่ะ สิ Vad kan äta
Nej.
ไหนนะคะ อันนี้ไม่สามารถกินได้นะคะ ต้นนี้ สวยงามเฉยๆนะคะ สีแดง สีแดงสดนะคะ กินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้
Lingon och spärr.
Kan inte äta.
Jag tror inte det. Det måste inte vara några kvar. Det var slut.
ส่วนต้นนี้นะคะที่เรามาเจอ นี่ปน อันนี้กินได้นะคะ แต่ลูกเขาเล็กๆ ต้นไม้ริมทะเล สังเกตเลยนะคะว่าอากาศหนาวนะคะ บอบตรงนี้ อากาศดีแต่หนาวเหลือเกิน อากาศหมายถึงว่าบรรยากาศนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ โอ้ยสุดยอด คนเยอะมากนะคะ ตรงนี้ เราต้องมาตรงช่วงคนไม่เยอะนะคะ เราต้องมาช่วงคนน้อยๆ เพราะเราจะได้ถ่ายรูป ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ Thank you for watching. Tack så mycket. Hej då.